ข้อ สิบ นะครับ ให้หาปริมาตรของรูปทรงสามมิติที่อยู่ภายในทรงกระบอก x กำลังสอง y สองเท่ากับสี่แล้วแล้วก็ปิดด้านบนด้วยพาราโบลอยด์ z เท่ากับแปดลบ x กำลังสองลบ y กำลังสองปิดด้านล่างด้วยระนาบ z เท่ากับศูนย์ มาดูรูปทรงกันสิว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ y z อ่ะ มันมีทรงกระบอกปิดด้านบนนะครับอ่ะตัว ทรงกระบอกใช่ไหม ทรงกระบอกรัศมีสองหน่วยปึ๊บอ่ะ อ่ะตัวนี้แล้วก็ยาวขึ้นมาข้างบน นะครับ ขึ้นมาแล้วมันไปปิดด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยมันปิดด้วยตัวพาราโบลอยด์คว่ำนะครับมันก็ลงมาอย่างนี้ มันก็จะลงมาตัวพาราโบลอยด์ลงมาปิด นะครับมาชนกับตัวทรงกระบอกอยู่ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะเป็น รอยตัดนะครับอ่าลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นระนาบเส้นเท่ากับศูนย์ก็คือพื้นที่อยู่ภายในวงกลมตัวนี้นะครับนี่ปิด อ่านี่คือผิวที่มันปิดอยู่นะครับ ทรงก็จะออกมาเป็นรูปนี้อ่า อันนี้คือรูปที่เราจะต้องหาปริมาตรของมันซึ่งสูตรปริมาตรนะครับก็คือ v เท่ากับ double integral บน r แล้วก็ คูณกับ z นะครับ dA นะ dA นี่ถ้าใช้สองมิตินะครับก็จะเป็นรูปนี้จริงสูตรปริมาตรมีสามมิติก็มีนะครับแต่ว่าไอ้รูปหน้าตาเนี่ยใช้สองมิติก็ได้นะครับ พอได้ตัวนี้มาปุ๊บนะครับเรามาดูว่าสิ่งที่เราจะต้องหามีอะไรบ้างไอ้ตัว z ก็คือฟังก์ชันที่มันคลุมอยู่ด้านบนนะครับซึ่งณขณะนี้ก็คือผิวตรงเนี้ยนะครับตรงนี้นะตัวผิวที่เป็นพาราโบลอยด์ที่ปิดอยู่ข้างบนตัวนี้คือ z เท่ากับแปดลบ x กำลังสองลบ y กำลังสองนะครับดังนั้น ถ้าเราแทนค่ามันก็เป็น double integral นะครับ ของแปดลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง แล้วก็ dA อ่าตัวนี้ถ้ากูเปลี่ยนตัวนี้เป็นดึงลบออกมา แล้ววงเล็บครอบไว้ อีกชั้นหนึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก ซึ่งเราจะ integrate ตัวนี้บน r ถูกไหมบน r แต่ทีนี้ r ของเราเป็นรูปอะไรตัว r เป็นรูปวงกลมนะครับเพราะว่ามันตีกรอบเฉพาะอยู่อยู่ที่ภายในทรงกระบอกเพราะฉะนั้นวงกลมนี้ก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ เท่ากับสี่ นะ ซึ่ง การอินทิเกรตนะครับ ตัวฟังก์ชันที่อินทิเกรตมี x กำลังสอง y กำลังสองซึ่งพจน์นี้เปลี่ยนเป็น r ได้ แล้วขอบเขตเป็นวงกลมนะครับอย่างที่บอกนะครับไอ้รูปอย่างเงี้ยเหมาะกับการใช้พิกัดเชิงขั้วเข้ามาช่วยนะครับ เอาละทีนี้พิกัดเชิงขั้วของเรานะครับ ขอบเขตอ่ะตัวนี้ตัว แปด ก็จะกลายเป็น แปดลบ r กำลังสองนะ dA เปลี่ยนเป็น r dr แล้วก็ d theta นะครับได้ตัวนี้มา แล้วขอบเขตของตัว r ก็คือรัศมีของวงกลมที่เป็นฐานมันคือวงกลมรัศมี สอง หน่วยนะครับ ก็จะได้ r เท่ากับ สอง เพราะนั้นก็อินทิเกรตตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สอง ส่วนตัวเซตานะครับก็คือวนรอบครบวง หนึ่ง รอบวงกลมครบสี่ quadrant ก็คือ ศูนย์ ถึง สอง พาย เอาละขอบเขตได้นะครับ ฟังก์ชันก็ไม่ยากก็อินทิเกรตได้นะครับ แต่ทีนี้เมื่อมีตัว r คูณกันอยู่นะครับ ต้องนั่นต้องกระจายเข้าไปก่อน เดี๋ยวอินทิเกรตตอนที่มันเป็นผลคูณนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะกลายเป็น แปด อาร์ แล้วก็ลบด้วย r กำลังสาม dr d theta นะครับทีนี้ก็เริ่มอินทิเกรตได้เลย ก็เลยกลายเป็นอินทิเกรตศูนย์ถึงสองพายอันนี้ยังไม่แตะมันอินทิเกรตตัว r ก่อนนะครับ อินทิเกรต แปด อาร์ ได้กับ r กำลังสองส่วนสองตัดเหลือ สี่ อาร์ กำลังสอง ลบด้วย r กำลังสี่ส่วนสี่ ขอบเขตตั้งแต่ศูนย์ถึงสองติด d เซตาเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นอินทิเกรตศูนย์ถึงสองพาย แล้วก็อินทิเกรตแทนค่าเข้าไปครับ แทนค่า r ด้วย สอง อันนี้เป็น สี่ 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 เป็น สิบหก สิบหก อันนี้แทนอันนี้เป็น สิบหก ส่วนสี่ ก็เหลือ สี่ เพราะอันนี้ สิบหกลบสี่เหลือ สิบสอง นะครับ เหลือเท่านี้ แล้วก็ d เซตา แล้วก็สุดท้ายก็ได้ตรงนี้มา ก็อินทิเกรต สิบสอง d เซตาก็ได้ สิบสอง เซตา ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สอง พาย แทนค่าเซตาได้ สอง พายก็เป็น ยี่สิบสี่ พายนะครับ ลูกบาศก์เมตร เอ้ย ลูกบาศก์หน่วย นะแบบเดียวเสร็จนะครับ อ่า อ่า ตั้งตัวโครงไว้เปลี่ยนตัว z เปลี่ยนตัว z เสร็จก็ดูว่าฟังก์ชันที่เราจะอินทิเกรตขอบเขตที่เราจะอินทิเกรตเนี่ยมันออกมาหน้าตายังไง รูปร่างไหนควรจะอินทิเกรตบนพิกัด x y หรือจะอินทิเกรตบนพิกัดเชิงขั้วนะครับใน สอง มิตินะแล้วก็ใส่ลงไป ต่อข้อ สิบเอ็ด อ่ะ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ ให้หา double integral ของฟังก์ชัน x ลบ y dA เมื่อ r เป็นบริเวณที่ล้อมรอบด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสามแล้วก็เส้นตรง y เท่ากับ x เฉพาะส่วนที่อยู่ในจตุภาคที่ หนึ่ง ข้อนี้เป็น double integral ธรรมดานะครับ เฉพาะส่วนที่ในจตุภาคที่ หนึ่ง อ่ะ เส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสามนะครับ มันจะมีหน้าตาประมาณนี้ อืม นะครับ ออกมาลบ เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ไม่มันต้องโค้งเยอะกว่านี้หน่อยตรงนี้เพราะมันเป็นกำลังสาม อืม โอเค แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือเส้นตรง y เท่ากับ x เส้นตรง y เท่ากับ x ก็คือจะวิ่งอย่างนี้ขึ้นไป แล้วก็ไปตัดนะครับ แล้วบริเวณที่มันล้อมรอบด้วยสองเส้นก็คือบริเวณนี้นะครับ นะส่วนฝั่งนี้ไม่เอานะครับ เพราะว่าโจทย์ต้องการเฉพาะให้มันอยู่ในจตุภาคที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คือเอาเฉพาะพื้นที่ใน quadrant ที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ฝั่งด้าน quadrant ที่สามไม่เอา นี่คือกราฟที่เราจะ integrate มัน ทีนี้การอันนี้คือตัวเรื่องแรกๆที่ integrate เลยนะครับ ที่เราเรียนเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างเนี่ย ทีนี้เราจะ integrate ตัวนี้นะครับโจทย์ต้องการให้เราหา double integral นะครับบน r ของฟังก์ชัน x ลบหนึ่งแล้วก็ dA อ่าทีนี้มันได้อะไรนะครับ ก็ต้องมาใส่ขอบเขตฟังก์ชัน x ลบหนึ่งนะครับ dA ก็เปลี่ยนจากเราก็มาเลือกเอาว่าจะ integrate แบบ dx dy หรือว่า dy dx นะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ย วิธีการเลือกไม่ยากครับ คือตัวฟังก์ชันของเรา x ลบหนึ่งเนี่ยมัน integrate เทียบ x หรือเทียบ y ก็ได้นะครับ นะทีนี้ก็ดูที่ตัวเส้นโค้งว่าควรจะเลือกแบบไหนที่จะง่าย เขาให้มาเนี่ยเส้นโค้งมันเป็น y เท่า x กับ y เท่ากับ y เท่า x กำลังสามกับ y เท่า x อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น integrate เทียบ y ไปเลย เพราะ y เป็นฟังก์ชันไม่ต้องจัดอะไรเลยครับ เพราะเราก็ integrate เทียบ y ก็คือไล่จากล่างนะครับเนี่ยไล่ตามแนวเนี่ยจากล่างขึ้นบน ซึ่งข้างล่างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ integrate ตัวข้างในคือ integrate จากเส้นถึงเส้นนะครับ ซึ่งเส้นข้างล่างคือเส้น y เท่ากับ x กำลังสาม ขึ้นไปหาเส้นด้านบนก็คือเส้นตรง y เท่ากับ x นะครับได้ตัวนี้มา แล้วก็ขอบเขตมาใส่ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น x กำลังสาม ถึง x นะครับ แล้วเมื่อเราเลือกตัวนี้ก็จะเป็น dy แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น d เหลือ dx ครับ dx ก็แต่ตัว dx เนี่ยก็คือ integrate จากซ้ายสุดนะครับ เอา integrate ตัวสุดท้ายคือจากจุดถึงจุด ตรงนี้คือจุดนี้ x เป็นศูนย์แล้วก็ไปหาจุดตัดระหว่างสองเส้น ซึ่งกราฟสองเส้นเนี่ยตัดกันไม่ยากครับ นั่นก็แทนค่าลงไป ถ้าเกิดเส้นที่มันแบบเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ข้อเนี้ยจุดตัดตรงนี้คือจุด คูณดับหนึ่ง หนึ่งเพราะก็คือ x ตั้งแต่ศูนย์ถึงจุดตัดเป็นหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์นะครับ <coughs> ก็จะได้ตัวนี้ออกมา พอแทนค่าลงไปปุ๊บขอบเขตของ x ก็จะเป็นศูนย์ถึงหนึ่งแค่นี้ครับ ตัวข้างในเป็นเส้นถึงเส้นนะครับ ถ้ามันเป็นเส้นแนวตั้งมันจะเป็นค่าคงที่ นะคือมันสมการของเส้นนะคือค่าคงที่ หรือเส้นแนวนอนเนี่ยก็เป็นค่าคงที่นะครับ แต่ต้องมองว่ามองเป็นเส้นเส้นตรงเส้นโค้งนะครับทั้งเส้นข้างนอกคือจุดถึงจุดนะครับ ห้ามใส่ตัวแปรมาตัวนี้ตัวนอก ที่เหลือตรงนี้ integrate ง่ายๆครับ อันนี้ก็จะได้ integrate ศูนย์ถึงหนึ่ง แล้วก็ได้ x กำลังสองส่วนสองโอ้ยนั่นไงครูเอาละ อ่ะ เรา dy อยู่นะครับ ก็จะได้เป็น xy ลบด้วย y ตั้งแต่ x กำลังสามถึง x นะครับ d x แล้วแทนค่าเนี่ยเอาตัวข้างบนแทนก่อนนะครับ บางคนยังมีแทนข้างล่างก่อนข้างบนอีกก็มีนะครับแทนด้วย x ก่อนได้ x กำลังสองลบ x แล้วก็ลบด้วยตัวแทนข้างล่างก็เป็น x กำลังสี่บวกกับ x กำลังสามนะแทนบนแล้วก็แทนด้วยล่างนะครับ เสร็จแล้วก็อินทิเกรตตัวนี้ก็เลยได้เป็น x กำลังสามส่วนสามลบ x กำลังสองส่วนสองลบ x กำลังสี่ส่วนสี่บวกเนี่ยเอาอีกแล้วกูก็หลอนๆอ่ะต้องเป็น x กำลังห้าส่วนห้านะครับ แล้วก็บวกกับ x กำลังสี่ส่วนสี่ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งอ่ะแทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็แทนค่าก็เป็นหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนห้าแล้วก็บวกหนึ่งส่วนสี่นะก็ได้เท่าไหร่ก็ไปคิดต่อนะครับ อย่าตอบทิ้งไว้อย่างนี้นะนะครับอันเลขอันไหนที่มันคิดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดนะครับ ทิ้งปล่อยไว้ให้ครูไปคิดเองครูไม่คิดนะ เองส่งมาพวกเองส่งมาเท่าไหร่ครูจะให้คะแนนเท่านั้นนะนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเห็นครูละไว้ แล้วก็พวกเราก็จะละตามนะครับ คนละหน้าที่กัน หน้าที่ของเองคือทำให้มันจบครับอ่ะเดี๋ยวข้อสุดท้ายข้อสิบสองครับไปดูต่อสิบสองทำอะไรเอ่ย ข้อสิบสองจงหาปริมาตรของทรงสามมิติที่ปิดล้อมด้วยทรงกลม โอ้มีทรงกลม มีกรวย แล้วก็มีระนาบ และระนาบ y เท่ากับศูนย์เฉพาะส่วนที่อยู่ในอัฒภาคที่หนึ่งอืมเฉพาะส่วนที่อยู่ในอัฒภาคที่หนึ่งอืมเอ่อทรงกลม x รัศมีรัศมีรูทสามแล้วก็มีกรวย อ๋อ โอเค อ่า คือตัวพื้นวัตถุที่เราจะอินทิเกรตมันนะครับ มันประกอบด้วยทั้งหมดเนี่ย คือมันเหมือนเป็นกรวยนะครับ กรวยหงายหนึ่งขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ปิดข้างบนเนี่ย ถ้าเอาเต็มรูปมันนะ นะครับ มันก็จะเป็นกรวยอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ตัวปากกรวยมันนะครับ แล้วมันครอบข้างบนเนี่ยด้วยทรงกลม ปิดอย่างนี้ อ่า เหมือนไอติมโคนนะครับ อันนี้คือเต็มรูปมันจะเปิดอืมเรามาปิดด้านนี้นะครับ อ่ามันก็เป็นทรงกลมลงมา อืม อย่างเงี้ยครับ ปิดแบบนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เอาทั้งชิ้นนะครับ มันโดนผ่า นะ มันผ่าด้วยอะไร มันผ่าด้วยระนาบ อ่า มี y เท่ากับศูนย์ก็คือปิดด้านหลัง เพราะนั้นซี่ข้างหลังไม่มีนะครับ ด้านหลังฝั่งเนี้ยมัน มันปิดด้วยระนาบนี้นะครับ ขึ้นมา มันก็จะเอาแค่ตรงนี้ เอาแค่แนวเนี้ยซีกนู้นซีกด้านหลังไม่เอานะครับ ก็จะปิดแค่ตรงนี้มา แล้วจากนั้นก็มีระนาบ x เท่ากับ root สาม y ซึ่งมันจะเป็นระนาบอ่าเดี๋ยวนะถ้า x เป็น ถ้า x ถ้า y เป็นหนึ่ง x เป็น root สาม x จะยาวกว่า มาเป็นหนึ่ง x เป็น root สาม อืม อืม ก็เส้นมาทางนี้แล้วก็เป็นระนาบตีผ่าขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้อีกที แล้วก็ผ่าลงมานะครับ ก็โดนเฉือนลงมาอีกหน่อยนะครับอ่ะ เดี๋ยวครูวาดรูปใหม่เสร็จสับของมันก่อนนะครับ อันนี้ดูโครงนะครับ คือมันเป็นรูปไอติมโคนนะครับ เป็นไอติมโคนแล้วก็โดนผ่าโดนเฉาะอีกที อ่ะ มาเริ่มใหม่นะครับ มันก็จะมีแค่ ตรงเนี้ยซีกข้างหลังก็จะขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ปิดด้านบนลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะขึ้นมาทางนี้อีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็ปิดเป็นเสี้ยวลงมาลงมา โค้งนะครับอ่า อันนี้คือตัว ผิววัตถุของเราก็จะอยู่แถบแถบนี้ริมนี้ อันนี้ผิวโค้งปึ๊บปึ๊บนะครับ อ่า อ่าลักษณะลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้นึกภาพว่าเรามีไอติมโคนแล้วเราเราผ่าเราเฉาะมันเข้าไปเป็นเป็นลิ่มครับ จากด้านข้างเข้าไป อ่าจินตนาการนิดนึง นะครับ ว่ามันจะออกมารูปหน้าตาประมาณนี้แหละนะครับ อ่าตัวนี้คือ x เอ่อ x กำลังสามบวก x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับสามนะครับ เพราะน่ะคือรูปร่างถ้าเป็นกรวยกับทรงกลมเมื่อไหร่พิกัดที่ควรจะ integrate คือพิกัดทรงกลมนะครับ เพราะถ้าเป็นพิกัดทรงกลมตัวนี้ก็จะได้ rho เท่ากับ root สาม อืม ทีนี้ rho เท่ากับ root สามส่วนกรวยครับ ตรงนี้ไอผิวที่มันเป็นกรวยตรงนี้ ด้านที่มันเป็นกรวยนะ ตัดเส้นมันนิดนึง นี่ขอบ อืม ฝั่งที่มันเป็นกรวย นะครับ ไอตัวเนี้ย มันคือ z เท่ากับ square root x กำลัง สองบวก y กำลังสองนะครับ เพราะเนี่ยเราจะต้องพอเป็นพิกัดทรงกลมนะครับต้องเปลี่ยนเป็น rho เป็นเซตาเป็นฟีนะครับ เพราะเนี่ยไอตัว z เนี่ยนะครับ วิธีการเปลี่ยนตัวนี้มันคือ rho cos phi เท่ากับ r x กำลังสอง y กำลังสองคือ r กำลังสองถอด root เหลือ r ซึ่งตัว r ตัวเนี้ยมันคือ rho sin phi ครับ นะตัว r มันคือ rho sin phi ทำให้สมการเนี้ยเราก็ตัดตัว rho ออกนะครับ พอตัดตัว rho ออกก็จะเหลือ cos phi เท่ากับ sin phi ซึ่ง cos เท่า cos เท่ากับ sin ก็ต่อเมื่อ phi เนี่ยคือ pi ส่วน สี่นะครับอ่าตัว phi เนี่ยขอบเขตของตัว phi คือพายส่วนสี่นะทีนี้ถ้าเราจะหาอีกอันหนึ่งก็คือเซตาถ้าเรียนดูเงามันนะครับถ้านักเรียนดูเงามันคือเซตามันจะต้องหาบนระนาบ x y นะครับถ้าเราไปดูเงาที่มันตกลงไปบนระนาบ x y เนี่ยเราจะได้รูปตรงนี้นะครับก็จะมีตัวนี้กรอบตัวนี้มาแล้วก็มีเส้นตรงตัวนี้มาแล้วก็มีตรงเนี้ยก็เป็นเงาโค้งนี่คือเงาของมันจะเป็นรูปประมาณนี้ครับ นะเป็นรูปลักษณะนี้ซึ่งณตำแหน่งเนี้ยมันมันเส้นตรงเส้นนี้คือเส้นตรงอะไรมันคือเส้นตรง x เท่ากับ root อ่า x เท่ากับ root สาม y นะครับตรงนี้คือ x เท่ากับ root สาม y เพราะฉะนั้นการหาค่าเซตานะครับมันจะเป็น y ส่วน x จะเท่ากับหนึ่งส่วน root สาม ซึ่งหนึ่งมันก็จะได้เป็น y ส่วน x เนี่ยคือ tan เซตานะครับ tan เซตาเท่ากับหนึ่งส่วน root สาม นั่นแปลว่าเซตาก็คือมุมพายส่วนหก อ่า เท่ากับพายส่วนหกแล้วก็ไปถึงเส้นด้านนี้ซึ่งมันอยู่บนแกน y บนแกน y นี่คือพายส่วนสองนะครับอ่านี่คือขอบเขตของเราทั้งหมดที่เราจะใช้ นี่คือตัวเซตา นะครับอันนี้ก็เซตานะนี่เซตาเท่ากับพายส่วนสอง นะครับอืม นี่ แล้วโจทย์ต้องการให้เราหาปริมาตรนะครับตอนนี้ขอบเขตของเราครบแล้วนะ ปริมาตรนะครับสูตรปริมาตรซึ่งตอนนี้มันเป็น integrate เนี่ยมันเราเปลี่ยนพิกัดทรงกลมมันต้องใช้ integrate สามชั้นนะครับถ้าปริมาตรโดยใช้ integrate สามชั้นมันจะเป็น triple integral บน g แล้วก็ dv โดยไม่ต้องมีตัวฟังก์ชันนะครับไม่มีฟังก์ชันมาใส่ ตอนนี้เราก็มีเรามีแค่ก้อนรูปทรงตัว G ก็คือไอก้อน รูปสีดำกรอบสีเขียวคุณเนี่ยนะครับเอาละทีนี้มาใส่ขอบเขตซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนมันเป็นพิกัดทรงกลมนะครับ อ่า พิกัดทรงกลม dv จะโดนเปลี่ยนออกมาเป็น rho กำลังสอง sin phi แล้วก็ใส่ d rho ก่อน ต่อมาเป็น d phi แล้วก็ d เซตาตามลำดับนะครับห้ามเปลี่ยนนะพิกัดทรงกลมพิกัดอะไรเดี๋ยวพิกัดเชิงขั้วพิกัดทรงกระบอกพิกัดทรงกลมเนี่ยพิกัดใหม่พวกนี้สลับไม่ได้นะมัน fix ตัวลำดับการ integrate ตามสูตรมีแต่ x y z ที่สลับได้ ขอบเขตของตัว rho ครับวัตถุของเราเริ่มที่จุดกำเนิดก็คือเริ่มที่ศูนย์ขึ้นไปหานะครับมันขึ้นไปหาตัวทรงกลมด้านบนนะครับก็คือขึ้นไปหา rho เท่ากับ root สาม นะตัวนี้คือขอบเขตตัว rho แป๊บนึงเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีกัน นะครับ เพราะว่าครูจะเอาสีตามลำดับ วัตถุที่ครูเขียนนะครับ rho คือศูนย์ถึง root สาม แล้วก็ อ่า d phi เมื่อกี้นะครับ phi เราหาไปแล้ว phi ก็คือตัว phi เนี่ยเริ่มวัดจากแกน z นะครับ ตัวเนี้ยตรงบนแกน z ถ้าวัตถุมันมีอยู่บนแกน z ตำแหน่งนี้คือ phi นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ แล้วก็วิ่งลงมาหาผิวของตัวกลของกรวยนะครับ วิ่งลงไปหากรวย มันจะได้เป็น ศูนย์ ถึงพายส่วน สี่ แล้วสุดท้ายเนี่ยเป็น d เซตาก็คือไอ้ที่เราหาเอาไว้เนี่ยนะครับเซตาเริ่มจากพายส่วน หก ไปหาพายส่วนสอง อขอบเขตครบครับ ที่เหลือก็เป็นการอินทิเกรต ก็ได้เป็นอินทิเกรตพายส่วน หก จนถึงพายส่วน สอง แล้วก็อินทิเกรต ศูนย์ ถึงพายส่วน สี่ อินทิเกรตตัว rho นะครับ อันนี้ไม่มีใครคูณก็อินทิเกรตได้เลย ก็กลายเป็น rho กำลัง สาม ส่วน สามไซน์ phi ขอบเขตคือ ศูนย์ ถึง root สาม แล้วก็ d phi d เซตาอันนี้เป็นอินทิเกรตพายส่วน หก ถึงพายส่วน สอง อินทิเกรต ศูนย์ ถึงพายส่วน สี่ แทนค่าด้วย root สามนะครับ มันก็จะกลายเป็น root สามกำลัง สาม ก็คือสาม root สาม แล้วมีส่วน สาม อีกตัวหนึ่งแทนศูนย์ได้ศูนย์ก็เหลือไซน์ phi แล้วก็ d phi d เซตานะครับสามตัดออก root สามดึงออกมาเลยก็ได้นะครับ ดึง root สามออกมาข้างนอก ข้างในก็เป็นอินทิเกรตพายส่วน หก ถึงพายส่วน สอง อินทิเกรต ศูนย์ ถึงพายส่วน สี่ นะครับอ๋อแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวครูอินทิเกรตเลย เพราะว่าไอตัวค่าคงที่มันไม่มีผลอะไรแล้ว ก็อินทิเกรตไซน์ไปเลยครับ อินทิเกรตไซน์ d ไซน์ phi d phi อินทิเกรตไซน์ได้ลบ cos ได้ลบ cos phi ตั้งแต่ ศูนย์ ถึงพายส่วน สี่ นะครับ d เซตานี้พอเป็น d เซตาตัวนี้ root สามอินทิเกรตพายส่วน หก ถึงพายส่วน สี่ แทนค่านะครับอาครูเอาลบออกมาด้วยนะเอาลบดึงเอาลบออกมาตรงนี้ มันก็จะเหลือตรงนี้ก็คือ cos พายส่วนสองเอ้ย cos พายส่วน สี่ ลบด้วย cos ศูนย์ d เซตาเอาละทีนี้ก็น่าจะตรงเนี้ยพอเราแทมันเป็นลบ root สามข้างในเนี่ย cos พายส่วน สี่ ได้ root สองส่วน สอง cos ศูนย์ได้ หนึ่ง นะครับ แล้วมันไม่มีตัวเซตาถูกไหมเราก็เราก็อินทิเกรตเซตาไปเลยนะครับ อินทิเกรตเซตาก็ได้เซตาตั้งแต่พายส่วน หกอ่าเนี่ยกูเขียนตัวนี้ผิด ขอบเขตตรงนี้มันพายส่วน สี่ไอพายส่วน สอง อืม พายส่วนหกถึงพายส่วนสองนะครับ เอาละก็คิดเลขให้ทีละลำดับ อ่า เฉพาะตรงนี้ถ้าเอารูทสามเอาลบคูณเข้าไปมันจะกลายเป็นสองลบรูทสองส่วนสองนะครับ แล้วพอแทนค่าตรงนี้ไปอีกทีหนึ่งก็จะได้เป็นพายส่วนสองลบพายส่วนหกอืม ครูจะเบียดทำไมเนี่ย อ่ะโอเค ขึ้นไป นะครับ ก็ คิดเลขให้มันหน่อยก็เป็นรูทสามข้างในเป็นสองลบรูทสองส่วนสองนะครับ อันนี้คูณสามเหลือสองพายส่วนหก เห็นไหมคูณสามลบหนึ่งเหลือสองพายส่วนหก สองพายส่วนหกตัดกันเหลือพายส่วนสาม นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ จัดรูปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็นรูทสามคูณกับสองลบรูทสองพาย ข้างล่างส่วนหก แล้วก็ลูกบาศก์หน่วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการหาปริมาตรอย่าลืมใส่หน่วยนะครับอ่า ครบครับ นี่คือกระบวนการทั้งหมดของข้อนี้นะครับ วาดรูปดีๆนะครับนะแล้วก็ขอบเขตมาใส่ ก็ดูว่ารูปทรงของเราเนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไร มันเป็นประมาณไหนตำแหน่งไหนนะครับ นะ <coughs> ตัวข้อสอบที่ครูจะให้สอบเนี่ยก็บอกที่บอกนะครับ มันไม่ได้เป๊ะๆตามนี้ทั้ง สิบสอง ข้อ อาจจะมีบางข้อที่ครูคงไว้หน้าตาเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน นะครับ หรือบางข้อครูอาจจะเปลี่ยน โดยส่วนใหญ่ครูจะเปลี่ยนแต่ก็จะเปลี่ยนไม่เยอะเหมือนข้อสอบฉบับที่ผ่านมาที่นักเรียนสอบไปแล้วครับ นั่นคือกระบวนการที่ครูจะเปลี่ยนก็ก็พยายามนะครับ นั่นก็พยายาม ฝึกทำแล้วก็ทำความเข้าใจ อย่าเขียนแบบลอกลอกลอกอย่างเดียวนะครับ อันนั้นก็ประโยชน์ที่ได้มันก็จะมีอยู่ แต่มันก็ไม่เท่ากับการค่อยๆทำความเข้าใจว่ากระบวนการนี้ใส่ตรงนี้เพราะอะไร อินทิเกรตตรงนี้ได้อย่างนี้เพราะอะไรนะครับ ลองทำความเข้าใจมันไปด้วย นะ เพราะว่าถ้าเกิดคือให้ประมาณว่าถ้าครูเปลี่ยนครูเปลี่ยนไม่เยอะเนี่ย ให้มันพอแกะรอยตามได้ว่ามันจะต้องทำอะไรต่อนะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะฝึกนะครับทำ ทั้ง สิบสอง ข้อนี้ให้มันเกิดความเข้าใจ เพื่อจะได้สอบวันพุธเนี่ยให้มันผ่านนะครับ โอเค ครบ สิบสอง ข้อนะครับ ไปฝึกมานะครับ